ครับ เช้านี้ขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความเดิมอย่าเติมความทุกข์นะครับ แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากคนใกล้ตัว คนที่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็รวมทั้งประสานกับเรื่องฟังมาในโซเชียลด้วย เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดก็คือว่าบางทีเราฟังเรื่องเล่าในอดีตของคนที่มาให้สัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นดาราอินฟลูเอนเซอร์หรืออื่นๆก็ดี ในบทสัมภาษณ์ ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับ ความเดิมเป็นส่วนใหญ่ นั่นคือบทสัมภาษณ์เอาประสบการณ์ ความเจ็บช้ำ ความดีใจเสียใจมาบอกเล่า เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆว่าอย่างน้อยเขาก็ผ่านมาได้ แล้วทุกคนมันก็มีมุมที่ดีและไม่ดีที่ไม่ได้แตกต่างกัน อันนั้นผมก็เข้าใจหลักการของการเอามาสัมภาษณ์เพื่อที่จะมาสะท้อน ให้คนอื่นรู้ว่ามันมีมุมหลืบของสังคมเนี้ยหรือคนหลายคนที่มันมีอะไรที่อาจจะคล้ายเรา หรือมันมีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้ เขาก็จะเอาเรื่องความเดิมเก่าๆมาเล่า และแน่นอนว่าไอ้สิ่งที่เล่าเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตมันก็มีไม่กี่เรื่อง มันก็มีเรื่องเงินทอง ชู้สาว เพื่อน ความสัมพันธ์ หรืออะไรทำนองนี้นะ แต่มันตรงที่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่า แล้วคนที่ได้ฟังเอาไปพัฒนาต่อ เอาไปเรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราฟังมาเนี่ย อ๋อ มันเป็นประสบการณ์นะ เราไม่ตัดสินว่ามันถูกหรือมันผิด แต่มันอยู่ที่บุคคลหนึ่งที่ได้รับการกระทำสิ่งไหนมา หรือเหตุการณ์อะไรมา แล้วเขาจะตอบสนองกับสิ่งนั้นยังไง หลายคนไม่เหมือนกัน หลายคนรับสิ่งนั้นมา แล้วต่อต้าน แล้วเดินต่อ มันก็เป็นอีกทาง หรือหลายคนรับสิ่งนั้นมา อยู่กับมัน ให้อภัย ทำความเข้าใจ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง อันนี้พูดภาพรวมนะฮะของเรื่องต่างๆในอดีต แต่สำคัญตรงที่เราเอาความเดิมจุดไหน มาเปรียบเทียบเคียงกับณปัจจุบัน สมมุติเราเอาความทุกข์ในอดีตมาบอกว่า เฮ้ย ตอนนั้นน่ะ เราเหนื่อยนะ เราร้อน เราหิว แต่ตอนนี้เราโอเคขึ้น เราอิ่มท้อง มันก็เหมือนสร้างกำลังใจ แต่ถ้าเราเอาความทุกข์ในอดีตที่บอกว่า เฮ้ย เราเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ เราจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว แล้วมากดดันชีวิตในปัจจุบัน ถามว่ามันดีหรือเปล่า อันนี้ก็ ส่วนตัวเชื่อว่าไม่ดีแน่นอน หรือเอาความตอนที่มีความสุขในอดีตนะฮะ ได้เที่ยว ได้กิน ได้ซื้อของ ได้ฟุ่มเฟือย มาบอกว่าตอนนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้ เอามากดทับปัจจุบันทำให้เกิดความทุกข์ อันนี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะ ดีที่จะเอาความเดิม มาต่อยอดสู่ปัจจุบัน แต่ในมุมกลับกัน ถ้าเราเอาสิ่งที่มันร้าย หรือมันดีก็แล้วแต่ในอดีต มาเขาเรียกว่า ทบทวนความทรงจำว่าเอ๊ะสมมติว่าเราทำดีแล้ว เอ๊ะตอนนั้นเราทำดีนะ ชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เก่งจัง นั้นวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีโอกาส เป็นแบบวันนั้น สักเท่าไหร่ แต่เราก็ชมเชยตัวเองว่าเราเคยทำได้ และเราก็มีความหวังว่าเราจะทำได้อีก หรือในอดีตที่เราเจ็บปวด ที่เราผิดพลาด ที่เรา อะไรก็แล้วแต่ เราก็อืม ตอนนั้นเราทำพลาดไปเยอะจริงๆ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเราพลาดแบบนั้นจะเป็นแบบนี้ ฉะนั้น ณ ปัจจุบันเราพยายามที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเช่นนั้นอีก พูดง่ายๆเอาความเดิมมาเพิ่มเติมประสบการณ์ณปัจจุบัน ทำให้มันแข็งแกร่ง แต่ไม่ใช่เอาความเดิมเรื่องเดิม มา ทับถม กัดเซาะ บ่อนทำลาย แหมเป็นภาษาการเมืองเลย ณ ปัจจุบันไม่ดีแน่นอน แล้วมันจะทำให้เรามองไปในอนาคตที่มืดมน ฉะนั้นให้กำลังใจทุกคน แล้วก็ถ้าคิดจะเอาความหลัง มาเล่าใหม่ ก็อยากจะให้เล่าให้มันกลมกล่อม อยากให้มันคิดให้มันดี ว่าเราผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะดีจะร้าย เราก็เก่งจริงๆ ที่มายืนตรงนี้ได้ ประมาณนี้ครับที่อยากจะแชร์